ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้มานำนะครับเสนอนะครับ สามองค์นะครับ วันนี้นะครับ โดยบุญบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดพนมรอกนะครับ พระกุนะครับ กุแตกอะไรเขาเรียกนะครับ นะครับนี่นะครับเมื่อวานนี้ได้เดินทางไปนะครับ ที่วัดพนมรอกนะครับ ก็ได้ มา สามองค์นะครับ ของฝากนะครับ จาก กรุ พระกรุนะครับ เมื่อวานนี้ไปมานะครับ ราคานั้นสูงมากนะครับ เรา ในวัดเราจะ ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มีบรรดาเซียนพระนะครับเข้าไปเหมานะครับ ไปนั่งดูพักหนึ่งนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ขี่มอไซค์มาปั๊บปั๊บปั๊บ เอามาวางนะครับมีเซียนพระเป็นลุมเหมากันหมดนะครับเราจะไม่ได้เลยนะครับ เขาเหมายกแผงยกแผงเลยนะครับ มีกี่องค์เขาถามเลยนะครับ เอาหมดนะครับ เราจะไปเลือกนี่เขาถามเลยนะครับว่า เหมา หรือไม่เหมานะครับ จะเอาทีละองค์สององค์นี่ ยากนะครับ เพราะว่ามีนะครับเซียน จาก ต่างหลายจังหวัดนะครับเข้าไปนะครับ นะครับ เขาจะถามมีกี่องค์นะครับเขาจะเอาหมดเลยนะครับ บางคนสามสิบองค์ยี่สิบองค์นะครับ ที่ผมได้มานี้นะครับ นะครับรู้จักน้องๆนะครับแถวนั้นนะครับ เขาก็ ไปวิ่งหามาให้นะครับบ้านละองค์สององค์นะครับ ตั้งแต่นะครับ รุ่นแรกๆนะครับ นะครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละผู้ใหญ่นะครับจะมีการประกาศนะครับ ว่า ใครจะเอากี่องค์กี่องค์ให้ไปลงในชื่อ กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ อำเภอท่าตะโกนั้นนะครับ มี กี่หมู่บ้านนะครับ หลายหมู่บ้านนะครับ แถวพนมรอกแถวนั้นนะครับ น้องคนนั้นก็วิ่งหากันนะครับ จึงได้มาแบ่งกันนะครับ ที่ไปทีมงานก็หลายคนนะครับได้มาคนละห้าองค์ สิบองค์มั่งนะครับ ผมก็ได้มานิดหน่อยนะครับได้มา ตามกำลัง ทรัพย์นะครับ ทุนน้อยก็ได้มาน้อยนะครับ นะครับเพื่อเอามาฝาก พี่น้องที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปนะครับ นะครับ วัดพนมรอกนั้นนะครับนะครับหลวงพ่อเดิมได้ไป จำพรรษาอยู่กับ หลวงพ่อคล้ายนะครับซึ่งเป็นพระสหายกันนะครับ นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะครับ ไปจำพรรษาด้วยกันนะครับ ต่อจากนั้นหลวงพ่อเดิมก็ได้ออก ธุดงค์ไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงวัด หนองโพนะครับ นะครับ เชิงประวัติของท่านนั้นยาวนานนะครับ ยาวนะครับ เอาใกล้ๆนะครับสั้นๆนะครับก็คือ หลวงพ่อคล้ายกับหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ร่วมกันสร้างวัด พนมรอกขึ้นมานะครับวัดเขาพนมรอกนี่นะครับ นะครับอยู่ติดภูเขานะครับ นี่นะครับ ท่านสร้างขึ้นมา ทั้งวัดทั้งโบสถ์นะครับทั้งหอระฆังนะครับ นะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีโอกาสไปนะครับ ก็ขอขอบใจนะครับน้องๆท่านนั้นนะครับ ที่วิ่งเป็นธุระหามาให้นะครับ นะครับ ในวัดนั้นนะครับ เขาเหมากันอย่างเดียวนะครับ เซียน นะครับ ได้ข่าวว่า ทางกรุงเทพจะมา วันจันทร์หรือวันอาทิตย์นี้นะครับ นะครับยิ่งราคายิ่งจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าโด่งดังมากนะครับ ยิ่งเป็นกรุของหลวงพ่อเดิมด้วยแล้วนะครับ ผู้คน ต่างก็รู้จัก นะครับ แต่ยังไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ มีแต่ความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับ ว่า หลวงพ่อเดิมนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังของท่านนั้นนะครับในด้านพุทธคุณนะครับ อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ใครมีติดตัวขึ้นคอไว้นะครับ ครับ แคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนนะครับ เดินทางไกลนะครับไปนอนต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ท่านจะปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพัน นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ นี่นะครับ พระกุ นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูองค์แรกกันนะครับ นะครับองค์แรกนี้นะครับ จะเป็นฐานสูงนะครับเมื่อวานนี้นะครับบอกให้น้องๆหามานะครับ เอาฐานสูงนะครับน้องก็ไปหามาให้นะครับ ทั้งฐานสูงฐานต่ำ ฐานเตี้ยอะไรนะครับ สามองค์นี้เป็นฐานสูงนะครับ นะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับดินกรุยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับ นะครับ สวยงามนะครับดูครับ มีเสน่ห์นะครับ เห็นน้องบอกว่านะครับ ฐานสูง รุ่นนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า ฐานสูงหน้าฝรั่งนะครับ นะครับฐานสูงหน้าฝรั่งจะมีจุดสังเกตก็คือนี่นะครับจะเป็นร่องตรงนี้นะครับสังขะ สังขาอะไรเนี่ยครับ ตรงไหปลานี้นะครับจะไม่ นะครับ จะไม่ลึกนะครับ น้องบอกให้สังเกตนะครับ จะนั่งตัวตรงนะครับ แต่ถ้า ฐานเตี้ยนะครับจะนั่งหลังค่อมๆหน่อยนะครับ นี่นะครับและตรงนี้นะครับ จะไม่มีตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะครับฐานเตี้ยนะครับแต่ถ้าฐานสูงนั้นนะครับ มีสองพิมพ์ก็คือ หน้าไทยกับหน้าฝรั่งนี่นะครับ ความรู้ใหม่นะครับ นะครับฐานสูงนะครับ หรือฐานเตี้ยหรือหน้าฝรั่งหน้าไทยนะครับ ก็อยู่ในโอ่งเดียวกันนะครับอยู่ในกรุเดียวกันนะครับ นะครับ โด่งดังมา ก็นานแล้วนะครับครึ่งเดือนแล้วมั้งนะครับตั้งแต่วันที่สองที่สาม นี่นะครับ นี่นะครับพระหล่อนะครับจะมีรอยตัดขอบอย่างนี้นะครับ นะครับ หล่อก็คือนะครับหลอมทองเททองนะครับ นะครับเป็นพิมพ์เป็นแบบนะครับ เททองนะครับ ใครมีทองใครมีนาคใครมีเงินใครมี อะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกคนนะครับ ใจบุญนะครับบางคนก็เอาทองเป็นเส้นๆนะครับ ปลดออกจากคอนะครับ โยนลงไปนะครับที่เขาต้มทองครับ เทหล่อพระนี่นะครับ พระ รุ่นนี้นะครับถ้าขัดออกนะครับจะมีแวววาวเหมือนทองนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของทองของนาคของเงินนะครับ นะครับ นะครับ ออกเหลืองเลยนะครับวายวาวเลยนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เอามาองค์นึงนะครับมาทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูนะครับขัดออกแวววาวเลยนะครับนี่นะครับใต้ฐาน รอยจาน นะครับ น่าจะเป็นลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับจานไว้นะครับ นะครับ ตอนนั้นท่านสร้างวัด พนมรอกขึ้นมานะครับ จึงได้บอกว่าหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับสร้าง วัดไว้หลายวัดนะครับ นะครับ ท่าน เป็น พระ พัฒนานะครับสร้างไว้หลายวัดนะครับ จังหวัด นครสวรรค์นี่นะครับ หรือว่าใกล้เคียงนะครับ อำเภอใดก็ตามนะครับท่านจะไปสร้างไว้นะครับ นะครับแต่สร้างแต่ละวัดนั้นนะครับจะออกวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อ ไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับ นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ทั้งรูปหล่อทั้งเหรียญทั้งมีดนะครับทั้งงาแกะ พวกนี้นะครับ นี่นะครับดูครับอันนี้ไม่ได้ขัดนะครับปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อได้มาเมื่อวานนี้อย่างนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับดินกุนะครับ แต่เมื่อวานผมขัดออกไปองค์นึงนะครับสวยงามเลยนะครับแวววาวนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูอีกนะครับ แต่ทีนี้เนื้อคล้ำๆนะครับ ถามน้องบอกมันทำไมไม่เหมือนกันครับน้องเขาก็บอกว่า นะครับ เป็นเพราะว่า ถ้าองค์เหลืองๆแบบนี้นะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ องค์ไหนคล้ำๆนั้นนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ เนื่องจาก ความชื้นนะครับ นะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปดูในหลุมในโบสถ์นั้นนะครับ ที่เป็นโอ่งแตกนะครับ เออก็จริงของเขานะครับ ใต้ล่างนั้นจะมีน้ำขังนะครับ ความชื้นนะครับแต่ถ้าอยู่ด้านบนนะครับจะเหลืองๆอย่างนี้นะครับ เหลืองกว่านี้ก็มีนะครับนะครับนี่นะครับดูตรงนี้ตะปุ่มตะป่ำนี้นะครับ ฐานสูงหน้าฝรั่ง นะครับ นะครับ นี่นะครับสังฆาติอะไรนะครับจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ตรงไหปลานี้นะครับจะไม่ยุบนะครับ อันนี้จุดสังเกตนะครับ ก็มีอะไรลอลิงนะครับจะเชื่อมต่อกับหอหีบนะครับกดลึกๆอะไรอย่างนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับดูครับ อันนี้อยู่ด้านบนนะครับ หรือว่าอยู่ส่วนกลางของโอ่งนะครับนะครับน้ำขึ้นแช่ไม่ถึงนะครับ ก็จะเห็นรอยเหลืองๆนะครับคราบไคล ของทองนะครับนี่นะครับ เหลืองๆอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับพระหล่อจะเป็นอย่างนี้รอยตัดขอบอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ จะหน้าฝรั่งหน้าไทยหน้ายังไงก็ฐานเตี้ยยังไงก็อยู่ในโอ่งเดียวกันนะครับ สร้างขึ้นมารุ่นเดียวยุคเดียวกันนะครับ นะครับ มีทั้งพระปิดตาทั้งหลวงพ่อคล้ายนะครับ ผมก็ได้เอามาแต่หลวงพ่อเดิมนะครับพระปิดตาของหลวงพ่อเดิมก็ไม่ได้เอามานะครับ เนื่องจากทุนทรัพย์นะครับน้อยนะครับ นี่นะครับรอยตัดขอบนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับรอยจานนะครับนี่นะครับชัดเจนนะครับ นะครับ ก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับไม่ขัดนะครับสามองค์นี้นะครับ เมื่อวานผมขัดออกไปองค์นึงก็โอ้โหสวยงามเลยนะครับเนื้อทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ เนื้อกรุดินกุนะครับอันนี้ก็อยู่ใต้ล่างนะครับ เนื้อคำๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ที่ผมว่ารอลิงจะไปเชื่อมหอหีบนี่นะครับ กดลึกๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับสังฆาติอย่างนี้นะครับ นะครับ มีทั้งหน้าลาวเอ้ยมีทั้งหน้าไทยแล้วก็หน้าฝรั่งนะครับ องค์นี้นะครับ น้องมันก็บอกว่าน่าจะเป็นหน้าไทยนะครับ แต่สององค์นั้นหน้าฝรั่ง อย่างนี้นะครับ นะครับ น้องก็บอกจุดสังเกตนะครับ หน้าฝรั่งหน้าไทยนะครับ นะครับ ตัวหนังสือนะครับจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นี่นะครับหอหีบกับลอลิงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หน้ายังไงมันก็อยู่องค์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ แต่มันก็มีส่วนเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามีสามบล็อกนะครับ หน้าฝรั่งหน้าไทยนะครับแล้วก็ ฐานเตี้ยอย่างนั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับจุดสังเกตก็คือสังฆาตินี่นะครับจะเป็นร่อง อันนี้จะไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับแต่มีก็ออกเฉียงๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมก็ได้มาก็เลยเอามานะครับ นะครับมันไม่ให้เลือกมีไม่มากนะครับ น้องเขาก็วิ่งสามรอบสี่รอบนะครับ นะครับน้ำมันก็คงจะหมดเยอะนะครับวิ่ง ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับน้องๆนะครับ ที่วิ่งหามาให้นะครับ นั่งรอครับกว่าจะได้มาก็โน่นบ่ายนะครับ มาแต่ละเที่ยวนะครับคนนั้นก็เอาคนนี้ก็เอาอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่พอก็ต้องวิ่งหาอีกนะครับน้องนะครับ ก็ เหนื่อยหน่อยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ก็เหมือนของน้องว่านะครับ ตรงนี้จะไม่มีนูนๆนะครับ ตรงนี้จะมีนูนๆนะครับ หน้าไทยหน้าฝรั่งนะครับ แต่ฐานสูงเหมือนกันนะครับ นั่งตัวตรงเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ถ้าฐานเตี้ยนั้นจะหลังค่อมๆนะครับเออก็เป็นความรู้เกร็ดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็บุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับสามองค์นะครับ ฐานสูงนะครับ นะครับ ฐานสูงสามองค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ องค์ไหนครับ หน้าฝรั่งหรือหน้าไทยฐานสูงนะครับ ครับ หน้าฝรั่งมีสององค์นะครับ องค์นี้กับองค์นี้ แต่องค์กลางนี้น้องบอกว่าหน้าไทยนะครับ นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ความรู้เกร็ดๆน้อยๆจากผู้ที่ไปหามาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เมื่อวานนี้ไปตามกระแสความดังของวัดพนมรอกกุแตกนะครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ใดเข้ามาครับ ก็ชมกันแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมโทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า ครับผม